น้ำเงินทีมงานของลุงโด่งเกียรติชัยชูธงจากกำแพงเพชร
แพ้คะแนนไง ตรงก็รู้แล้วว่าแพ้
วันนี้เป็นแต่คนสวมเสื้อแดงไงป๋าบูล สิทธิ์ป๋อง วันอาทิตย์สวมสีแดงจะมีโชค มีโชคแต่ขออย่ามีลาบเลือด คู่สุดท้ายมาลัยใครนะเสียอะไรนะ เสียสนิทเสียสนิทนี่แหละคู่สุดท้ายกับท่านปลัดอบตน้ำอ่างท่านปลัดอนันต์จากน้ำอ่าง เตรียมพร้อมด้วยนะครับสองท่านนะครับ คู่เอกปิดท้าย เสียสนิทอุปทะกับปลัดอนันต์จากน้ำอ่างของอบตน้ำอ่าง รางวัลแตกนี่เสียสนิทยังจ่ายอยู่นะครับเดี๋ยวคู่สุดท้ายแล้วยังจะจ่ายอยู่ขอให้มีแผลนะครับแตกนอกแตกในจ่ายหมดครับ แตกนอกแตกในจ่ายหมด ปากแตกจมูกฉีกแตกหมอบอกว่าแตกเย็บแจกทันทีเงินสดสด มาแล้วปานดิดมาแล้ว เอาเชิญครับ เสียสนิทแล้วก็ท่านปลัดอนันต์ นึกว่ามาให้ผม <laughs> เอาไปแจกเลยไปแจกเลยเอาจ้างมันแตกก่อน จ้างมันแตกก่อน เอารับรางวัลพิเศษไป ของมาลัยพร้อมปัจจัย คู่ปิดท้ายคู่เอกครับใหญ่ยาวเลยครับรูปร่างโครงสร้าง สนุกแน่ท่านผู้ชม ในคู่เอกนี่รับรางวัลเยอะหน่อยครับ2 1เสียกับ1ปลัดเนี่ย <laughs> 1เสียกับ1ปลัด
ไม่ทันใจก็ต้องจ่ายก่อนเลย
เอามวยน้ำเงินไหว้ครูถึงมุมแดงก่อนรับรางวัลก่อนเสียเขาจะจ่ายไปเลยไม่รู้นะเอาแจกเลยแจกเลยตอนนี้เอา รับตังค์ก่อนไอ้น้ำมวย <laughs> ชูธงไปรับตังค์กับพ่อก่อน เอาแตกอีกเอายังไม่แตกเลยพ่อ มันยังไม่แตกกันดิ แดงพิษณุโลกนะครับป๋องแปงพิษณุราชัน น้ำเงินกำแพงเพชรชูธงเกียรติชัดชัย60 กิโลกรัมครับมา ใหญ่ยาว ปิดท้ายคู่เอก คู่สุดท้ายนี่ไม่แน่นะ <laughs> เจ้าของรางวัลแตกบอกว่าคู่นี้ไม่แน่นะ มันสักกันมาเยอะ รอยอักขระเต็ม ผิวหนังหลายๆคู่เหนียวครับ มวยสนามตะเมธมันเหนียว ประเภทหน้าด้านหน้าทน เอกปิดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมครับที่รับชมทางไลฟ์สดของเมตาอิด ป๋องแปงกับชูธง แล้วรางวัลดุเดือดเขาเก็บรางวัลไว้ให้หรือเปล่าไม่แน่ใจ อ๋อ แต่รางวัลที่อยู่แต่เขาไปแล้วเอา เขาไม่ได้ฝากให้เอา เหลือแต่รางวัลแตก ไม่ได้แล้วนักมวยรางวัลดุเดือดเจ้าของรางวัลเขากลับไปแล้วเขามีธุระด่วน เอานะคู่เอกเอานะ ยกแรกก็โอ้ย ทักทายกันแข้งซ้ายครับ ชูธง ถีบ มา เปรี้ยง ศอกซ้ายครับ เตะซ้ายถีบซ้ายศอกซ้ายครับชูธงเกียรติชัดชัย ถีบ อยู่ที่ป๋องแปงครับ ป๋องแปง พิษณุราชัน ค่ายใหญ่ นำเลี้ยงถึงทั้งสองครับ พิษณุราชันกับเกียรติชัดชัย ขยับ มาจะถีบมากครับ คือแค่ครึ่งเข่า ทางด้านป๋องแปงจะถีบเจอครึ่งแค่ครึ่งเข่าครับของชูธง เอา สิบสิบ สิบสิบเสียสนิท มีตำหนิซิบซิบนิดหนึ่งเราจะเป็นสิวถลอกหรือเปล่าดูนะเดี๋ยวบทยกดูก่อน นี่จะมีตำหนิแล้วนะท่านผู้ชม รอจ่ายอยู่รางวัลแผลแตกรอจ่ายอยู่เอาให้ชัดเจน อยากได้เอาให้ชัดเจนมวย ได้นะคนทำเนี่ยคนมีแผล เอามันแหกเอาไปเห็นชัดเจนเอาไหลแบบประปาท่อประปาแตก ฮึบ แข้ง ชูธง ป๋องแปงมา โดนถีบครับ จะออกแข้งโดนถีบทางซ้ายอีกชูธงโอ้ยขวาของป๋องแปง คนละเม็ดครับท่านผู้ชมครับ แดงขวาป๋องแปงซ้ายของชูธงน้ำเงิน มา สนุกแน่ท่านผู้ชมเอ๋ยคู่เอกค่อยๆดูกันไปครับดูให้ละเอียดก่อนชมก่อนเชียร์เพราะว่าเป็นคู่สุดท้ายแล้วไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วบรรดาเจ้าสำนัก สวัสดิ์เฉวียน แข่งของชูธง คู่นี้แพ้เจ้ากระเทยโหดพิษรักมาด้วยกันทั้งคู่ มา ไม่น่าเชื่อนะว่าเป็นแพ้พิษรักมาครับ ทั้งป๋องแปงทั้งชูธง มีโอกาสครับถ้าใครชนะอาจไปเจอกับพิษรักต้องทำฟอร์มดีๆขึ้นมาอีก เอาพักก่อนครับพักก่อนครับยกแรก เราตามกันต่อครับยกที่สอง ป๋องแปง ชูธง คู่นี้ยังไม่มีอัดฉีดครับยังไม่มีฉีดยา ยกสอง เอา ปีของพรศักดิ์ครับสนามเมธีปีพรศักดิ์ เบียดครับทางด้านป๋องแปงครับแดง เกี่ยวไม่ติดจับไม่อยู่ครับ ดูอาการชิงเดินชวนทะเลาะของกางเกงสีแดงครับป๋องแปงพิษณุราชัน ยอดมวยจากพิษณุโลกของเสียหนูเขา อยู่ที่จังหวะนะท่านผู้ชมครับมวยคู่นี้ครับ สายตาอาวุธ ตั้งรับจับทางโอ้ยเอา โอ้โห เผลอไม่ได้แล้วครับ ชูธงได้เล่นงานก่อนครับ3ช็อตเลยครับ เดินแทงเดินต่อยเดินฟัน โอ้โหแล้วแข้งขวาของป๋องแปงมาแล้วมาแล้วศอกของชูธงเอาให้แหกเอาเห็นชัดเจนเพราะว่าเสียสนิทอุปทะเขาจะแจกแล้วรางวัลแผลแตก มา ยังไม่ไหลยังไม่แหก ฮึบ เปี้ยงเอาเปี้ยงเอามาดิ กลัวซะที่ไหนเล่า มาดิมาดิมาดิ มาตีกันเอามันจะไปยากอะไรแทงมาตีไป เสียไป มา ฟันมา ขยับขยับหมุนแล้วตี รวบกดลงมา ติดเชือกติดเชือกปลายมือ กรรมการสับมือ ไปแยกงานครับคู่เอกไม่แยกงานเพราะว่าประสบการณ์บนเวทีแข่งมาอีกแล้วชูธง ปองแปงเดินต่อย มา แข่งขวายาวๆปองแปง ซ้ายปองแปงแข่งซ้ายคืนของชูธงโอ้โหท่านผู้ชม อาวุธทันกันเลยครับออกทันกันเลยครับโอ้ยศอกมาแล้วเสียไปเสียคืนศอกมา มาตีโอ้ย ขาหลุดไปนอกเชือกเอาแยกก่อนแยกก่อน มาทีนี้สู้กันใหม่ครับกลางเวทีสุภาพบุรุษแข้งซ้ายชูธงขวาของปองแปง ยกสองซ้ายชูธง ฮึบศอกของปองแปง มา เสียไป ตีคืน โอ้โห ตลาดหลักทรัพย์ข้างล่าง ตลาดหลักทรัพย์ข้างล่างเริ่มจะปั่นป่วนแล้วท่านผู้ชมเอ๋ยไม่รู้ว่าเป็นเกมของใครดูบนเวทีดูไปจบยังไงคู่เอกนำรายการแดงปองแปงน้ำเงินชูธง ฟันศอกโอ้โห หน้ายังเหนียวยังเหนียวอยู่ เชียร์สนีอุปทะยังไม่ได้แจกเรื่องของรางวัลแผลแตกดูต่อไป เสียบิ๊กอาชีพเงิน 5,000 โอ้โห หมดยกก่อนหมดยกหมดยกหมดยกก่อน เสียบิ๊กอาชีพน้ำเงินชูธงปิดท้ายนำรายการชูธง ออกมามวยพี่เลี้ยงลง สมศักดิ์ศรีจริงๆยกที่3ตามกันต่อครับยก3แดงปองแปงพิษณุราชาน้ำเงินชูธงเกียรติชัดชัยเสียบิ๊ก ช้างข้าวปู5อาชีพน้ำเงินชูธง 5,000 บาท ตามดู เดินแล้วปองแปงเดินแล้ว มาไปไหนชูธง 5,000 นะยาฉีดนะ ต้องสู้แล้วฮึบฮึบ เอาใครจะตีใครไหนใครจะตีใครดูเสียบไป เสียบไปตีไป ข้างล่างเสียบข้างบนฟันได้ฟันสับได้สับ เอาแล้วสองแข้งแล้วเอายังไม่จบ ยังไม่จบ ยิ่งโดนยิ่งเดินครับท่านป๋องแปง ชูธงก็ปั้มตีเหน็บ ไปสกัดฟันเอาโอ้ย โอ้โห ทั้งเตะทั้งเข่าสกัดไม่ให้ปองแปงเข้ามาประชิดติดตัวครับ เดินต่อไปปองแปงขวาแข้งนี้ของปองแปงเสียบปองแปงเอามาแล้วมาอีกแล้วไม่รู้ใครมา แข้งซ้ายชูธง ฮึบฮึบฮึบขวาของปองแปงเอาซ้ายชูธงอุ้ย โป๊ะโป๊ะเปรี้ยงเชิกเอา เข้าไปเอาเข้าไป แยกก่อนแยกก่อนแยกก่อนปล่อยมือปล่อยมือท่านผู้ชมเอ๋ยอย่ากระพริบตาเอกกรรมการต่อยแล้วปองแปงชูธงปองแปงเอามาปองแปงฮึบฮึบชูธงโอ้โหชูธงฮึบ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 ชูธงชูธงเอาเอาเอาโอ้ยไอ้ยา นายกเอมือตอนบอกไอ้ยามายังไม่ยายังไม่ยาอยู่ยังอยู่ยกที่สามมาโอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยมาแล้วมาแล้วไม่รู้ใครมามาแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยโอ้ยหิรันบนแผ่นดินศอกกลับหิรันบนแผ่นดินโอ้ยโอ้โหอยากพริบตา ซ้ายชูธงมา ปัดปองแปงเข่าของชูธงซ้ายโอ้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 ยท่านผู้ชมดูไปดูไปเฮ้ยมัดกลับไม่ใช่ศอกกลับอย่างนี้อุ้ยโอ้โหโอ้โหมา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 ฟอก มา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 เชิญเชิญเอา มาปากเอาไปความมันตรงนี้ท่านผู้ชมเอ๋ยต่อยแล้ว ปองแปงชูธงไอ้เฮ้ยเฮ้ยมัดชูธงมัดปองแปงมาฮึบซ้ายชูธง ต่อยปองแปงเข้าห้องชูธงตั้งแขนขวาแล้วมันไม่โดน โอ้โหยกสามเกมกำลังดุเดือด ฮึบศอกกลับแล้วหินบนของปองแปงพิษณุโลกราชัน โอ้โหมุ่งมั่นครับสายตา จ้องมุ่งมั่นเหลือเกินของด้านปองแปงชูธงดักได้เข่าชูธงน้ำเงินดักได้เข่าครับท่านผู้ชมเดินเร็วๆเดินไวๆมาใครเดินแล้วทนได้ท่านผู้ชมเอ๋ยใครเดินแล้วทนอยู่ใครเดินแล้วทนไหวมา โอ้ยโอ้ยโดดโยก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  มา ตรงไหนตรงไหนฉายกันเองนะหากันเอง ใครนะ พิษรักก็มาดูด้วยว่าไอ้สองตัวนี้แพ้ผมแล้วนะพิษรักนะ นี่พิษรัก พิษรักอยากจะถอนแค้นถอนฝังแค้นหุ่นแค้นยังไงก็เอาคู่นี้ฟอร์มดีๆก็ไปเจอกับพิษรักอีกรอบได้เลย พิษรักมาดูคู่ต่อสู้บนเวทีทั้งสองตัว ยกที่สี่ มาเกมยังยกที่สี่ครับ แดงปองแปงพิษณุโลกชันพิษณุโลกน้ำเงินชูธงเกียรติชัยกำแพงเพชร ป้าบ ป้าบ โอ้โห มาสิ มาสิ ยกสี่แล้วไปไหนไปไหนไปไหนฮึบฮึบฮึบจังหวะไทย ขวาหลุดป๋องแปงเร็วซ้ายชูธงขวาป๋องแปงเอาดูไหนดูไหนใครตีใครตีไป ตีไปตีไป ออกแล้วหวังผลออกแล้วเข้าเป้า มา ไม่มีการชี้แนะชี้นำอยู่ที่อาวุธ อยู่ที่อาวุธแล้วคู่เอกเอาต่อยท้องเป้าใหญ่เดินตั้งรับฟัดขวากันหน้า มา ปล่อยมือก่อนปล่อยมือก่อน วงนอกวงนอกมาลุ้นกันดูใครเตะใครต่อยได้อุ้ย มาอุ้ยเอาเอาเอาป้าเอาเอาเอาโอ้ เสียจังหวะครับป๋องแปงเสียจังหวะสุดลงไปโดนแข้งซ้ายอีกเม็ดอีกแล้วเอาต่อยบ้างเอาป๋องแปงมาเสียบป๋องแปงมาแข้งป๋องแปงมาชูธงชูธงโอ้โห ทำกันจริงๆท่านผู้ชมอาวุธของคู่เอกจำรายการฮึบฮึบโป้งฮึบฮึบฮึบขวางขวางขวาง ปล่อยมือแยกก่อนครับแยกก่อน แยกออกแยกออกทีนี้แล้วทีนี้แล้วสับมือแล้วกรรมการสับมือแล้วทีนี้เร็วเร็วเร็วมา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 โป้งหน้าแงนหน้าหงายเร็ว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 เปรี้ยงโอ้โห โดนถีบบ้างเอาโดนถีบบ้างจะต่อยแล้วโดนถีบบ้าง มา ดูว่าจะจบยังไงดูว่าจะจบยังไงของคู่เอกท่านผู้ชมดูไปดูไป ไปไปท่านผู้ชมดูไป แดงฝั่งแปงน้ำเงินชูธงเฮ้ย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 เอาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วไม่รู้อะไรมามาอาวุธไทยแดงฝั่งแปงน้ำเงินชูธงโอ้โหท่านผู้ชมเอ๋ยมาต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ขยับขยับขยับฮึบฮึบฮึบต่อยฮึบต่อยเข่าดักตั้งแผงขวางกรรมการสับมือโอ้โหปลายยกสี่ปลายยกที่สี่ต่อยท้อง ถีบ ฮึบต่อยหน้าต่อยหน้าเอาเอาเอา หมดยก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 ก่อนหมดยกก่อนหมดยกก่อน โอ้สนิทรออยู่แล้วเขารอตรงนี้แล้วเขาสตังรอแล้วรางวัลแผลแตกเขารอจ่ายละเอา จ่ายเป็นดูเดือดไปเลยเสียสนิทจ่ายเป็นดูเดือดรวมเป็นดูเดือดไปเลยสมศักดิ์ศรีแล้วคู่เอกสี่ยกผ่านนี่มาสุดยอดจริงๆเอายกสุดท้ายท่านผู้ชมปรบมือหน่อยก่อนดมชมยกสุดท้ายขอบคุณทุกท่านมา ยกเดียว ป๋องแปงชูธงยกเดียวลูก เดี๋ยวเสียสนิทแจกเลยครับมอบรางวัลเลยครับเป็นดูเดือดไปเลย มายกเดียวยกเดียวป๋องแปงชูธง อุ้ย มา สมศักดิ์ศรีแล้วครับสี่ยกผ่าน ยกนี้ ยกห้ายกสุดท้าย อาชีพเดียวกันครับบนสังเวียนมวยไทย อุ้ย ปากฉีก ใครนะน้ำเงิน เอาเสียดินให้อีก1,000ถ้าชนะชนะเอามาแล้วอาชีพเป็น6แล้วน้ำเงินมีเป็น6แล้ว ปู ปูเอาเจอแข้งสวนเอา คิ้วหางคิ้วแตกปากฉีกปากแตกนี่โอ้โห เสียดินจ่ายแน่ไม่ต้องห่วงนะมวย ปีเร่งกองเชิด ปีเร่งกองรัว โค้งสุดท้าย โอ้ย โป้งโป้งเอา มายอมยังไงเล่าปองแปงบอกยอมยังไงเล่าโอ้ยโดนอัปคัดโดนอัปคัดสวนเหมือนกันเอามา โป๊ะ โป๊ะ ฮึบ ฮึบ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 ใกล้จบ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 โอ้ยยิงลันบนแผ่นดินสองกลับ โอ้โหท่านผู้ชม ต่อยคองโดนเข่า มา ลักคังมา จบคู่เอกเอาเลยท่าน อะไรนะ ได้มีเท่าไหร่จ่ายเลยแบ่งกันแบ่งคนละครึ่งมีเท่าไหร่แบ่งคนละครึ่งขึ้นเลยครับ เอาเสียบิ๊กด้วยเดี๋ยวเอาน้ำเงินเอาชูมือก่อนนะครับ ชูมือก่อน อ๋อชูธงมารับข้างล่างแต่ว่าเสียสนิทมอบรางวัลเลยครับเสียสนิทครับ คนละครึ่งมีเท่าไหร่แจกคนละครึ่งดูเดือดไปเลย โดน